สวัสดีค่ะ มิสตี้มาแล้วค่ะ ก็วันนี้เนาะ Valorant น่ะช่วงนี้มันมี Night Market ด้วยนะ Night Market คืออะไร มันคือเหมือนกาชาค่ะทุกคน บอกว่าทุกคนเคยเล่นพวกแบบ Apex หรือว่าเคยเล่นพวกเกม MOBA หรืออะไรงี้มะ Genshin ก็ได้ มันจะมีแบบปีกาชาเนาะ แต่ว่าของ Valorant มันจะเป็นเหมือนแบบให้เราเปิดแต่ละการ์ดอะไรเงี้ย แล้วก็ดูว่า skin ที่เราสามารถซื้อได้อะมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาให้ดู shop ปกติก่อนนะคะ เนี่ยถ้าเป็น shop ปกติตรงเนี้ยมันคือ skin ที่เอามาขายเป็นเซตเนาะ แล้วก็ข้างล่างมันจะสุ่มมาค่ะ อุ้ยมีมังกรด้วย น่ารักจัง เฮ้ยมังกรสีนี้น่ารักเนาะ แต่มิสซี่ไม่ใช้เฟนซี่อ่ะ <laughs> อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก store อันนี้ก็สวยนะคะเวสแลนด์ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่กาชานะคะทุกคน อันนี้มันยังเป็นแค่แบบว่า เป็นรายวัน แล้วก็ตรงข้างล่างอ่ะมันก็จะเปลี่ยนตามเนี่ยตาม offer รายวันไปเนาะ งั้นเราจะมาดูกันไหมคะว่าวาโลค่ะจะแกล้งเรา เราจะเกลือไหมหรือเราจะไม่เกลือ มาดูกันเลย เย้ เอาแล้วนะ มีสีเหลืองด้วยอ่ะ แปลว่าแพง สีเหลืองแปลว่าแพงนะคะ หมดอีก10 วันเนาะ มาดูสีชมพูก่อนนะ อันแรกจะเป็นยังไงนะ อ้าว อันนี้ก็สวยนะเอาจริง เนี่ย ดูดิ <laughs> สุดจะอวกาศ ภาษาอังกฤษพอได้ไหมคะพี่ พอได้ค่ะ อย่างเช่นสีเหลือง yellow ไม่ได้ปะ <laughs> แต่ไม่มี finisher ค่ะ finisher คืออะไร finisher คือเหมือนแบบว่าตอนตายอะค่ะ ว่ามันจะแบบจะมีภาพอะไรไหม เช่น อย่างอันนี้มี finisher เนาะ ไม่ปะ ใช่ปะ อันงั้น finisher คือ เดี๋ยวดูนะ รอดูนะ เนี่ยทุกคนสิ่งเนี้ยมันเรียกว่า finisher ค่ะ คือแบบว่าเราตายยังไงตอนจบแอนิเมชันตอนจบอะไรงี้เนาะ อันเนี้ยมันสวยนะ แต่มันไม่มี finisher อ่ะ แล้วก็มิสซี่ไม่เล่น Op ด้วย operator มิสซี่ไม่เล่น snipe อ่ะ trick การเกิดเปิดกาชานะคะ เราจะแบบว่า เราจะไม่แบบเปิดเป็นแนวตรงไม่ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนี้ค่ะ ดูนี่เนาะ อันนี้ เฮ้ยทำไมมันเซตเดียวกันอ่ะ นี่ดวงดีปะเนี่ย ดวงดีดวงไม่ดี เอ้าเซตเดียวกันเฉย หรือมันจะเป็นโชคชะตาของเรากันนะ ลด 46% อันนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ลด 15% อันนี้ยังไม่ใช่โชคชะตาของเรา อันนี้ลด 46% เกือบ 50% เลยนะ แต่มันคลาสสิกอะดิ คลาสสิกมิสตี้ปืนเยอะแล้วอะ อะไรเนี่ยเฮ้ยแต่สีเหลืองสวยนะคะเนี่ย สีเขียวก็น่ารัก หรือเราควรโดนนะ เฮ้ย มาค่ะ เราจะ เมื่อกี้เปิดอันถูกไป2อันแล้วเนาะ เรามาดูลองอันแพงกันดูไหมคะ เรามาลองดูอันแพงๆกันดีกว่าทุกคน อันแพงๆ อันแพงๆ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> มันเซตเดียวกันกับเมื่อกี้เว้ย เฮ้ย ใช่หรอ นี่ดวงจริงปะเนี่ย ฮัลโหล 3 อันเซตเดียวกัน ใช่หรอวะ ใช่หรอ หรือว่า วันนี้ดวงมัน จะบอกตัวมันมาก็ได้นะครับ มัน ก็สวยดีล่ะ แต่แบบว่า อันเดียวกันหมดเลยอ่ะ แล้วลด 37% จอยสติ๊กอะไม่ใช่ เดี๋ยว ล้อเล่น ต่อไปก็เดี๋ยวจะเปิดสี อันถูกก่อนแล้วกันเนาะ มีด คือมีดมันแพงเว้ยทุกคน มันก็เลยเป็นอันแพงอ่ะฮะ ลองดูอันนี้นะ เปี้ยวเซตเดียวกันไหมเซตเดียวกันไหม ไม่ รอดตัวไป <laughs> อันนี้ก็สวย อุ้ย อุ้ย มันน่ารักอะเป็นเหมือนลูกกวาดไหมตรงเนี้ย เนี่ย อุ้ย อันนี้ก็สวย อุ้ย สีนี้แบบน่ารัก สีน่ารักมากเลย ลด 23% ก็ไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่สำหรับคลาสสิก แต่ว่า ถ้าคลาสสิกซื้ออันนี้ดีกว่าไหมลดตั้ง 46% ลด 23 เองเหรอ มันก็ไม่ได้สวยมากนะ แต่มันก็เนี่ย อันเนี้ยแบบ ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมคะ ตรงนี้เป็นตา ตาแบบไฟแบบเพียว ตาเรืองแสง ตรงนี้เป็นปาก เห็นเป็นไดโนเสาร์ไหมคะ ไดโนเสาร์ค่ะทุกคน <laughs> ไดโนเสาร์ เนี่ย มีจมูกด้วยดู รูจมูกเนี่ย <laughs> ไม่ไดโนเสาร์ยังไงก่อน มีจมูกด้วย มีรูจมูก มีเขาด้วยตอนนี้ <laughs> ได้อยู่ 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 ก็ไม่เกลือเท่าไหร่ละมั้ง อุ๊ย Guardian เหรอ ไม่เล่น Guardian เนาะ Unstoppable นับ อ๋อ มันไม่เหมือนกันเนาะอุ้ย อันนี้เป็นภาษาเกาหลี น่ารัก น่ารักจัง น่ารัก ตรงลำปืนเหมือนกระต่ายเลยตรงเนี้ย ดูดิ มีหู <laughs> น่ารัก สีนี้เหมือนสีผมมิสตี้เลยมะ แบบว่า เขียว มีสีเขียวแล้วก็มีสีครีมอะไรเงี้ย เหมือนสีมิสตี้เลยมะ ต้องโดนแล้วป่ะใช่ไหมต้องซื้อแล้วป่ะ สีเหมือนกันขนาดเนี้ยอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้ใช่ป่ะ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  เนาะเนาะเนาะ แต่ว่ามันลดแค่ 30% เองอะ มันก็ลดเยอะแหละแต่มิสตี้ไม่ใช้ Guardian อะถ้า อันต่อไปเป็น Vandal หรือ Phantom แล้วมันถูกใจกดซื้อเลยนะ กดเลยนะ พูดจริงอะเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่น พูดจริง ทุกคนคะ เรามาสวดมนต์กันค่ะ จังหวะนี้ใครมีเจ้าแม่กวนอิมรีมิกซ์หรือว่าใครมี เพลงที่มันคลังๆก็ลองเปิดกันดูไหมคะเจ้าแม่กวนอิมรีมิกซ์เจ้าแม่กวนอิมรีมิกซ์แต่แป๊บนึงนะ เอ้ยแต่ว่า เปิดไม่ได้ไหมเดี๋ยว YouTube แบน มันไม่ได้เนาะ เจ้าแม่กวนอิมรีมิกซ์อยากเปิดเจ้าแม่กวนอิมรีมิกซ์ตายแล้ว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  <laughs> มาค่ะทุกคนมานับพร้อมกัน 5 4 3 2 1เป่า เป่าโอ๊ย มีดเหรอ ลดไป 36% กับมีดอันนี้ก็ไม่เลวไม่เลวดวงเราก็ดีนี่ใช้ได้เลย นี่ค่ะทุกคนดูนะ มันสวยเว้ยดูดิ แต่ มันก็สวยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันลอยได้ด้วยอ่ะว้ายมันน่ารักจังแต่มันไม่ใช่สีชมพูสิทุกคน เฮ้ย ถ้าเป็นปืนซื้อแล้วนะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นมีดอ่ะมันเป็นมีด ซื้อดีไหมเนี่ยซื้อดีไหมซื้อดีไหมนะซื้อดีไหมนะซื้อดีไหมนะ ไม่ซื้อแล้วกัน <laughs> ก็ งั้นเรามา อะไรสรุปผลประกอบการกันดีกว่าก็คือมิสตี้ว่ามิสตี้ไม่เกลือนะมันมี3อันเนี้ยที่แบบว่าเซตเดียวกันทิศทางเดียวกันเงี้ยถ้าแบบว่ามีตังค์หน่อยซื้อแม่งหมดเลยเงี้ยก็โอเคนะเอาจริง <laughs> แล้วก็มีดสวยนะแต่ว่ามิสตี้ชอบมีดพัดอ่ะ ชอบมีดพัดมากกว่าเดี๋ยวมิสตี้หามีดพัดให้ดู มิสตี้อยากได้อัน อยู่ไหนอ๋อมีดพัดมีดพัดมีดพัดอ๋อ อยู่ไหนอ๋อ อยู่ไหนมีดพัดเอ้า หาไม่เจอ อันนี้ไง เนี่ยมิสตี้อยากได้อันนี้มากกว่ามันเป็นพัดอ่ะทุกคนมันแบบมันเอามากลางกรีดสวยๆได้อ่ะมันสวยกว่าแต่ว่าอันนี้ก็ไม่แย่นะแต่พัดสวยกว่าเพราะฉะนั้นไม่ซื้อเนาะ แต่ว่ามา Night Market คราวนี้มิสตี้ไม่ซื้อค่ะ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะบ๊ายบาย